ถ้าเกิดใครติดตามผมมาจาก YouTube นะ ก็ให้เข้ามาดูไลฟ์สดของผมทุกวันเวลา 3 ทุ่ม ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ พระเครื่องวันนี้ พอเกี้ยงเขาใหญ่หลังมีกริ่ง เนี่ยพอเกี้ยงเนี่ยนะนักมวยเมืองกาญอ่ะใช้หวายแขนของท่านอ่ะขึ้นไปชกอ่ะไม่มีแตก ไปหาหลวงพ่ออุทัยหลวงพ่ออะไรเนี่ยอาจารย์ท่านพอเกี้ยงเขาใหญ่เหรียญนี้หลังมีกิ่งเนี่ยเอา600แขวนเหรียญนี้นะถ้าถูกแทงตายถูกยิงตายอ่ะมาเก็บค่าทำศพกับผมผมช่วย 20,000 เนี่ยเหรียญเนี้ย นะครับพอเกี้ยงเขาใหญ่มีแบบหลังเรียบกับหลังมีกิ่งหลังบรรจุกิ่งสร้างน้อยกว่า แหมเหรียญพ่อเกี้ยงวัดเขาใหญ่ พอบอกว่า600เหรียญปี20มันเหมือนเหรียญไม่แพงคนไม่สนใจอ้าวงั้นนะครับผมเก็บแล้วนะครับ ถ้าถามอีกครั้งก็ 1,500 เนี่ยปี20นะครับอ่ะแอดมิน นะวางก่อน นางกวักหลังจาน พอเป็นนางกวักต้องลงคาถาเรียกทรัพย์หัวใจศิวลีนะชาลีติอันนี้เรียกทรัพย์แน่นอน เห็นไหมเขาคุณอ่านออกคือนะชาลีติเรียกทรัพย์แน่นอนอันนี้อ่ะ นะครับ มีจานด้วยเอา1,000 เดียวเอา1,000 เดียว เอา1,000 เดียว นะครับ เรียบร้อยพี่ป๋องไม่ค่อยได้ออกอาวุธนะฮะ กล่องนี้มีพัสดุอะไรมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอคัตเตอร์หน่อยแป๊บนึง เหรียญยันดวงยังมีอีกไหม 1,600 บาทครับ ผมอาจจะแกะ พัสดุไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาจะว่าผมนะ แหมเขาก็จัดกล่องพัสดุให้ผมหลายชั้นลึกลับซับซ้อนนี่เหลือเกินแป๊บนึง โอ้โหเอามาอยากได้อะไรก็พิมพ์กันเข้ามา อ้าวนะครับ ดูสิครับมีอะไรมา ปู่สวงอุ้มไกลก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ แหมอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนมีอะไร นี่หลวงพ่ออุทัยวัดเกาะตะพุธดิเนี่ย นะครับสมเด็จหลวงพ่ออุทัยวัดเกาะตะพุธอ่ะเก็บไว้ก่อน โอ้ หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวหายากมาก
พี่ ถามว่าครูสุขวัดเขาจอม
นะฮะ
จริง
อาจารย์วุฒิตอบเลย นี่ ผมให้ผู้รู้ผมตอบเลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวปี04สวยๆ 30,000 ครับ นี่ไม่เจอมานานแล้วครับเหรียญหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยว อีกอันหนึ่งเป็นงากำจัด นะครับ แกะ เป็นรูปพระพุทธโหเก่ามาก อันเนี้ยต้องเป็นงากำจัดที่ช้างเนี่ย ทิ่มกับต้นไม้ นะครับแล้วกำจัดออกมาโอ้โหเอาละ แม่ อย่างเงี้ยไหม สิ่งหลวงพ่อเดิมถ้าไม่เก่าเท่านี้ก็ไม่ใช่อ่ะ โอ้แกะศิลปะแบบ ช่างบ้านๆเลยครับ นะฮะ อันนี้ไซส์จัมโบ้ อันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ แหมขอบคุณนะครับมีแฟนเพจปิดปู่สุขแล้วไม่ติดต่อรับ
ราคางา
โหเนี่ยต้องบอกเลยที่เก่าเป็น100 ปีครับ อธิบายวิธีเติมดาวขอบคุณครับผมก็เติมไม่เป็น อ่ะ ใครทราบบอกพี่เขาหน่อยพระไพรีพินาศเนื้อเงิน เนื้อเงินนะครับพระไพรีพินาศ นี่เนื้อเงินแขวนแล้วศัตรูจะแพ้พ่ายแล้วเนื้อเงินด้วยพยานสังวร เนี่ยเอา 1,200 พอ
ใจเย็น
เอา 1,200 บาทเนื้อเงินนะ นี่เงินแท้ๆ
ใช่
ครับผมบอกเลย ทีเด็ดวันนี้เหรียญหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวผู้ที่สร้างเหรียญห้าพลังสร้างพระราหูที่ผมบูชาอยู่ด้านหลังที่ผมเก็บไว้ที่แพงๆอะไรครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อกิ่งพร้อมเลี่ยมทอง แน่จะมีใครของหายากจะมีใครรู้จักนี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พิมพ์โบราณ นี่ใครพิมพ์ปิดโอ้โหแล้วดูง่ายเลยนะ มีจานปรับแป๊บนึงใครพิมพ์ปิดแล้วไม่ติดต่อกลับ นี่ดูง่ายไหมน่ากลัว โอ้โห เอาละครับเพื่อนๆ พี่อนุบอกกดซื้อแล้วจะหักค่าโทรศัพท์ เมฆสิทธิ์ปูหลิววัดไร่แตงทอง
ต้องเติมเงินเข้าไปในมือถือ
ครับเมฆสิทธิ์หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง นะ เนื้อเมฆสิทธิ์ หยิบขวดข้างในพี่หน่อยลูกขวดที่อยู่ในตู้ เนี่ยของหลวงปู่หลิวนะ เห็นไหมฮะ เป็นหมื่นครับ แต่อยากให้ใครเอาเนี่ยเอา 5,500 เมกสิทธิ์หลวงปู่หลิว นะครับเนื้อเมกสิทธิ์นะปิดตาเมกสิทธิ์ 5,500 บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป อันนี้ พ่อปานวัดบางนมโคเนื้อตะกั่ว นี่
เป็นของพี่เขา
ครับโอ้โหเนี่ยแฟนเพจผมรักกันอย่างเงี้ยผมก็มีความสุขนะครับแต่จริงๆคืออย่างน้อยๆนะพี่เขาเก็บไว้เป็นเล่าเป็นสตอรี่ได้นะครับ
ประคำงาน
มาทำงานสามห่วง
ประคำสามห้อง
นี่ปู่บุญ เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามานั่งคุยกันว่าพ่อปานวัดบางนมโคเนื้อตะกั่ว มีจริงหรือไม่เป็นไปได้ไหมที่จะมีจริงเดี๋ยวเรามาคุยกันประคำหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วโอ้โหแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง นะ เลี่ยมมา10,000เลี่ยมไม่ได้หรอกครับ เนี่ยปู่บุญวัดกลางบางแก้วข้างในก็เป็นเนื้อผงยาจุ่มรัก ครับนะเนื้อผงยาจุ่มรักรักแบบนี้ก็โอ้โห นะฮะ เป็นร้อยปี สมเด็จหลวงปู่สุข วัดคลองขอมผมซื้อหมดอ่ะใครขายผมเท่าไหร่ผมก็ซื้อครับ เนี่ยวัดคลองขอมเนี่ยปู่สุขทำแน่
สามห่วงว่าไง
ๆอ่ะไป อันนี้ นะอันนี้ก็ นะครับ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วอองสามห่วงเนี่ย10,000เรียกไม่ได้หรอกครับ แค่ห่วงก็อันละ 1,500 แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะพี่อาทรบอกรักผมทั้งใจขอบคุณมากๆครับนะฮะ เนี่ยครับก็คืออันนี้นะครับผมต้องบอกว่าผิดวัด ไม่สบายใจคืนได้แต่ไปดูเนื้อคุกลัก หลวงปู่บุญที่เป็นผงยาจุ่มรักก็แบบนี้ครับ อันนี้ผมได้มาจาก บ้านที่ผมได้หลวงปู่บุญมาเยอะๆนะอันเนี้ยเก๊คืนเพิ่มให้10,000เก๊คืนเพิ่มให้20,000เลยครับ พระแท้เนี่ยผมจึงกล้ารับประกันเก๊คืนเพิ่ม นะครับคือมันไม่ได้หาง่ายๆครับประคำปู่บุญ
ก็เอาไปเยี่ยม
แบบยุคต้นคือยุคต้นเนี่ยหยิบมาเนี่ยลักเขาจะเหมือนลักที่ใส่ที่ลงในเบี้ย
แต่แขนไม่สวยเนี่ย
จะเหมือนกับรักที่ลงในเบี้ยปู่บุญเบี้ยเม็ดหนึ่งหลายๆแสนอ่ะต้องรักนี้ นะครับรักเนี่ยเหมือนรักที่ลงในเบี้ยหลวงปู่บุญที่เม็ดนะครับเป็นหลายๆแสน นะครับอันนี้คือใช้ให้สบายใจไปเลย อ่ะนะครับ ผมไม่รู้ว่าถุงนี้มีอะไรมั่งอ่ะ ถุงเนี้ยนะ ใครเอาอ่ะ ผมเอา 22,000 ถุงเนี้ย 22,000 บาท ไม่รู้ได้มีอะไรไม่ได้มองด้วยอ่ะ เข้ามามีคนเขียนไว้ให้เนี่ย 20,000 ผมว่า 22,000 อ่ะ ถุงใสๆด้วยแต่ไม่อยากมอง ปู่บุญ โอ้ อันเนี้ย นะปู่หงวัดทอง ปู่บุญ ปู่บุญ พ่อคล้าย สามองค์นี้ก็ต้องมี 20,000 แล้วครับ นี่ กำไร แต่ไม่ได้หมดเท่านี้ดีครับ ผมจะช็อกแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวใจเย็น คือ 20,000 เนี่ยสามองค์เนี่ยปู่บุญเนื้อเมกะพัดอันเนี้ย หลังยันเดียวกับ กีบบัวเนี่ย แต่ผมจะช็อกละพี่จิง ที่ผมจะช็อกคือ อันนี้มันเนื้อยาไง เพราะผมไม่ดูแล้วครับ อันนี้เป็นคลั่ง พอนี้เนื้อยา อ่ะ เนื้อยาปู่บุญองค์เดียวก็ต้องมีเป็นแสนครับ ผมสาภาพอีกแล้วเนี่ยจริงๆ โอ้ย
โอ้
นี่
จริงก็กัน
ผมเนี่ยไม่ระวังเองอ่ะคือเพราะพระปู่บ้านนั้นเป็นพระปู่บุญไง ปู่บุญแท้ทุกองค์ครับ ในเนี้ยองค์ไหนเก๊นะ ครับโพสต์ด่าแล้วจ่ายตังค์ให้10,000ทุกองค์ถ้าเก๊เพิ่มให้ โอ้โหเพื่อนครับ ขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะพี่จิง โหอันนี้ผมต้องบอกเลยครับว่า ไม่ขาดทุนมีกำไร 2,000 แต่รายได้หายไปต่ำๆ 50,000 นะครับ เห็นไหมฮะพิมพ์กีบบัวนะแม่กระพัดมีเนื้อยาด้วย มีเนื้อยาแทบทุกพิมพ์นะครับหลวงปู่บุญ โหขอคอมเมนต์ดูแลเยียวยาสภาพจิตใจผมหน่อย โหนอกจากพี่อ้วนที่กินตับผมได้แล้ว วันนี้กำเนิดพี่จริงอะ โหข้างนี่ นะถ้าดูข้างหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงก็ต้องแบบนี้นะครับ พี่จริงขอ9สัก8ตัวได้ไหมเห็นไหม ข้างหลวงพ่อทองสุขก็จะมีสีม่วงๆแบบนี้ เนี่ยคือข้างแท้ๆนี่อันนี้หลายสิบปีครับข้างเก่าข้างเนี่ยเขาเป็นทนสิทธิ์ในตัวเอง เนี่ยข้างพุทราเนี่ยที่เขาเอามาทำวัตถุมงคลเครื่องรางเนี่ยเขามีคุณวิเศษในตัวเองอยู่แล้ว นะ พี่ถาปองว่าอะไรฮะแม่งข้างแม่งข้างหรือแบ่งข้าง น่าจะเป็นแบ่งข้างนะเพราะว่าพี่ถาปองเป็นคนสุภาพไม่น่า จะมีนี่ครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นการเยียวยาจิตใจนะผมไม่ได้ถือว่าเป็นการขยี้ผมแต่อย่างใดไม่ได้คือกินตับ เซียนพระได้นะมันคือความภาคภูมิใจที่สุดแล้วผมว่าการกินตับเซียนพระได้เนี่ย มันคือว่าภูมิใจที่สุดแล้วพี่โอ๊ตคลั่งเลย นะครับไม่ผมไม่ซีเรียสหรอกครับคือ ผมไม่ได้ซีเรียสกับเงินทองตัดจีวรให้หลวงพ่อหน่อยแล้วกันนะตัดตลับให้หลวงพ่อหน่อยแล้วกัน นะครับ โอ้โห เห็นไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันนะครับว่าหลวงปู่บุญพิมพ์กีบบัวที่หลังเป็นพระปิดตาแบบเนี้ย เนี่ย
มันแข้งข้างอะแข้งข้าง
แทงล่างเนี่ย ก็เป็นของพี่แล้วด้วยไม่ได้เก็บไว้ด้วย นะครับ ก็ ถ้าเขาตีเก๊ของคนอื่นก็ต้องเก๊หมดทั้งประเทศไทยอ่ะเขาไม่สามารถจะทำได้หรอกครับ เนี่ยเพราะแบบนี้ก็คือว่า มันไม่ใช่ผมเล่นแท้คนเดียวพระปู่บุญนี่ ทั้งประเทศที่เขาเล่นกันอยู่อ่ะมันก็คือแบบนี้ ในพิพิธภัณฑ์ก็มีแบบนี้ ถ้าใครไปอคติตีพระแบบนี้เก๊ ก็เท่ากับ นะทำลายข้อมูลจากทางวัดเขาด้วยไม่ทำไม่ได้หรอกครับ ทำไม่ได้ทำไม่ได้จะใช้ความอำเภอใจของตัวเองไปกลั่นแกล้งใครมันไม่ได้หรอกครับอันนี้เขาเรียกว่า นะ คนดูเป็นกันทั้งประเทศนะเขาเล่นแบบนี้กันมาตั้งแต่ นะครับ ยังไม่มีนะกลุ่มต่างๆครับ นะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครไปบอกว่าเก๊นี่ ต้องเรียกว่า เสียเสีย นะครับเพราะพระนี่นะ เป็นพระที่แบบว่าแท้ตาเปล่าไม่ต้องส่องกล้องนะครับ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม นี่บัวเข็มหลวงพ่ออุตตมะ พระครูมงคลผีคลาม ไม่ค่อยเจอด้วยเนื้อดินอ่ะเนื้อดินหลวงพ่ออุตตมะเอา 1,500 พระครูมงคลผีคลาม 1,500 บาท อันนี้ใครรู้มั่งที่ไหน อันนี้พระ สร้างปีประมาณปีพศอะไรดีวะ เนื้อแบบนี้หยิบมาปังนึกถึง พ่อทามันยังแตกรุ่นแรก หยิบมาปังนึกถึง อะไรได้อีกนะพ่อห้องวัดช่องลมเนื้อแดงพ่อนิ่มหนามพุงดอ65ตอบถูกได้พระองค์นี้ฟรีเลยไหม นะครับ แม่ แล้วจะรู้ได้ไงว่าที่พี่วุฒิตอบมาถูก แล้วจะรู้ได้ไงว่าที่พี่วุฒิตอบมาถูกใช่ก็บอกว่าประภามณฑลหลวงปู่สุขเนื้อแดงก็เนื้อนี้ พอโบยไม่ได้ พอโบย ไม่ใช่เนื้อนี้ พอโบยไม่ใช่เนื้อนี้ นะครับ พอเพิ่มวัดแค พอเพิ่มวัดแค พอเพิ่มก็แกก็จะมีเนื้อหลายอย่างนะเนื้อแกก็จะมีเนื้อเมกสิทธิ์ก็มีสำริดก็มีทองผสมก็มี นะครับ พอโบยไม่ได้พอโบยไม่เนื้อนี้ นะครับ หนูเพิ่มวัดแค อ่ะ ไม่ได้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  นะพอบ่ายไม่ได้นะ ครับ คืออันเนี้ยต้องบอกเลยว่า246กว่าเนื้อเนี้ย บูสุกประภามณฑลเนื้อแดงเนื้อนี้ นะครับ พอห้องวัดช่องลมพอทาพเนียงแตกรุ่นแรกเนื้อนี้หมด โอ้โห แบบเนี้ยนะ ให้หาพระแบบนี้มาแข่งกันเนี่ย ผมว่าหาไม่ได้นะครับ เนี่ยผมอยากจะบอกเลยเนื้อนี้คือเนื้อ พ่อทาพเนียงแตก เนื้อนี้คือเนื้อพ่อนิ่มหนังพุงดอ โห300กว่าท่านเนี่ย ใครมีพระองค์นี้ไว้ในบ้านหรือยังอะเอางี้ดีกว่าใครมีพระองค์นี้เก็บไว้แล้ว ที่ตัวเองนะ300กว่าท่านเนี่ย กด1มาเลย ส่งภาพมา ผมแจกพระฟรี เนี่ยเอาตอนเนี้ย360กว่าท่านเนี่ย ใครมีพระองค์นี้ในครอบครองถ่ายใส่มือมา ผมแจกพระฟรี ให้เวลา2นาทีเดี๋ยวจะนั่งโม้ไปเรื่อยๆผมให้เวลา2นาทีนะ2นาทีเลยนั่งคุยไปเรื่อยๆอ่ะใครมีถ่ายใส่มือส่งเข้า inbox เพจ นะครับดูที่ว่า นะฮะ300กว่าท่าน นะครับจะมีคนที่ได้รางวัลจากผมกี่ท่าน เอาเสมือนว่าตอนนี้เรานั่งคุยอยู่ในกลุ่มคน300กว่าคน แล้วพี่จิงบอกฉันมีพระองค์นี้ ใครมีเหมือนฉันบ้างเนี่ย300กว่าคนอยู่ด้วยกัน นะเนี่ยนั่งคุยไปเรื่อยๆเห็นไหมผมพิสูจน์ได้เห็นคุณค่าแล้วว่าเหมือนวันเนี้ย เรานั่งคุยอยู่300กว่าคน บางคนบอกฉันลืมเอามาจากที่บ้าน พี่ลืมนะครูหรอว่าขอโทษกดผิดก็เท่ากับยังไม่มีใครมีเลยนะ จะบอกเอ้ยฉันออกจากบ้านบ้านฉันมีลืมไปเอาก็ไม่ได้เพราะตอนนี้นั่งอยู่บ้านกันทุกคน ผมพิสูจน์ได้เห็นเลยครับว่า แล้วตอนเนี้ยถ้า คนมีตังค์ 15,000 อยากได้พระองค์เนี้ยจะมีใครหามาขายเขาได้ไหม เนี่ยขนาด300กว่าคนที่อยู่ในไลฟ์ผมนะเอา เนี่ยคือการพิสูจน์ว่าคุณค่าของ วัตถุมงคลที่หายากมันเป็นยังไง พูดเนี่ยเต่าบุหรี่รุ่นแรกใครมีบ้างเนี่ยส่งมาได้บานเลย เหรียญปู่ทิมใครมีบ้างส่งมาได้บานเลยเอา พระหลักแสนเนี่ยหลายหลายแสนใครมีบ้างเนี่ยส่งมาได้บานเลย แต่เนี่ย 9,900 บาทผมถามใครมีบ้างให้เวลา2นาทีกับคน300กว่าท่าน ทำไมจึงมีน้อย โลหะเมื่อก่อนไม่ได้หาง่าย หมดเวลาครับ เนี่ยพี่บรรพตนะขอหาก่อนนะครับอ่ะไม่เป็นไรผมให้เวลาพี่หา1วัน นะพรุ่งนี้พี่หาเจอส่งเข้า inbox ผมก็ยังให้ของรางวัล อ่ะไป เรียบร้อยเห็นไหมเนื้อเงี้ย เนื้ออย่างนี้คือพระใหม่ๆไม่มีเนื้อนี้ครับ พระหลังปี2500อ่ะไม่มีพระเนื้อนี้เนื้อนี้ต้อง246กว่าอย่างเดียว246กว่าอย่างเดียวครับเนื้อนี้ พอทาบะเนียงแตก พอนิ่มหนามพุงดอปูสุกปากคลองมะขามเข้าถึงจะเนื้อแดงแบบนี้ โอเค ก่อนจากกันไป จัดหลวงปู่ทวดให้08รุ่นแรกกดหัวใจให้ผมเยอะๆ นะครับ อันนี้คือ เหรียญหลวงปู่ทวด นะ จะเรียกเตารีดเล็กหรือหลังหนังสือเล็กก็ได้อันนี้รุ่นแรก เนี่ยปั๊มแรกเลยปี08นะครับนี่ เห็นไหมถ้าเวลาคุณดูวอจุดคุณก็ต้องดูแบบนี้ ดำแดง เหลือง โลหะอันนี้เปรียบเทียบได้กับ กิ่งโสธรปี 2500 ไปดูดิครับ นะกิ่งหลวงพ่อโสธรปี 2500 ก็เนื้อเนี่ย เหลืองแดงดำ สามเนื้อแล้วเขาเรียกเนื้อสามชั้น เนี่ยคุณเห็นอันนี้คุณไปนึกถึงสามเหลี่ยมปู่ทวดอะ รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งตีนตะขาบ หลังหนังสือ5แถว เนี่ยองค์หลายหลายหมื่นเนี่ย นี่คือนะเตารีดเล็กหลวงปู่ทวด นะครับ ปี08คนรับเนี่ยผมมีรูปด้วย เดี๋ยวแอดมินโทรศัพท์พี่ไปไหน แม่ผมนี่ก็เป็นคนเนี่ย คือเวลาที่ผมอะ อยากจะหาข้อมูลอะไรเนี่ยหรือผมจะใช้อะไรเนี่ย ผมต้อง นะครับใช้จริงรู้จริง ถึงจะซื้อ ผมซื้อสิ่งที่ผมรู้ครับแล้วถ้าผมรู้คนอื่นไม่รู้เนี่ย ผมยิ่งสะใจ ถ้าไปรอซื้อตอนคนอื่นรู้หมดแล้ว นะโดนแพงไม่ได้ของสวย นะผมมียันคน ที่รับในตอนนั้น หาภาพแป๊บหนึ่ง นี่พระไม่ได้แพงด้วยแต่อยากให้เพื่อนๆแฟนเพจผมอะรู้ ผมว่าคุยกันเรื่องข้อมูลมันสนุกมากกว่าแค่การมาซื้อขาย นะบางคนบอกโอ้ขายไปนู่นนี่นั่นผมบอกนั่นมันพ่อค้า ผมมัน คนเล่นพระ ที่พระ ก็ถ้าเป็นแค่พ่อค้าก็กรุณาอย่า วิพากษ์วิจารณ์อะไรที่มากกว่าความรู้ตัวเอง ผมก็ชอบเหน็บไปเรื่อยเขาก็เกลียดขี้หน้าผม ก็ผมก็อยากบอกว่าทุกวันนี้ที่พระเครื่องวุ่นวายพวกพ่อค้าที่วิจารณ์เกินความรู้ตัวเองเนี่ยนะครับ ผมประกันให้ว่าเนี่ยปู่ทวดรุ่นแรก08หลังหนังสือเล็กรุ่นแรกนะปั๊มแรกคือตัวนี้ ไม่เชื่อนะไปเอาปั๊มอย่างเงี้ยมาเรียงกันได้เลย ว่างานปั๊มแรกสุดคือตัวนี้หรือเปล่าแล้วคนแกะคนเดียวแกะวอจุดเลย หาข้อมูลผมมีเพื่อนๆเชื่อไหมฮะผมมียันรูป คนที่รับเนี่ยนี้มาเป็นตำรวจด้วย ที่รับมาเนี่ย เดี๋ยวระหว่างที่ผมหารูปเนี่ย วันนี้มีอยู่7องค์เพื่อนๆ7องค์เอาไปองค์ละ 3,300 บาท 3,300 บาทมีให้7องค์พิมพ์ปิดไปไม่ปิดก็ไม่เป็นไร เนี่ยเพราะอันเนี้ยทันปู่ทิมแน่นอน ตรงปี08ตรงวัดตรงปีพิธีใหญ่พิธีเดียวกับเหรียญเลื่อนเหรียญเป็นล้าน
จริงหนึ่งองค์
เนี่ย 3,300 อยากให้เฉยๆนี่มีคนได้รับนี่ตอนที่หลวงปู่ทิมเนี่ย
นะคะ
นะ ไป นะ เสก ของที่โรงเจ โกเหลงจีปี09มีคนได้รับในพิธีนั้น
มีกี่องค์นะ
เนี่ย อันเนี้ย มี7องค์
พี่ภาษาญี่ปุ่น
เฮ้ยแต่ถ้าเขาอยากได้ก็ต้องให้เขานะเพราะว่าจะได้เผยแพร่พระเครื่องไทยในต่างนี่ คนนี้คือคนรับ สิบเอกไพบูลย์ ทิมทอง นี่ คนนี้คือคนที่ได้รับเนี่ยมากับมือหลวงปู่ทิมนี่ผมมีรูปยืนยัน confirm ให้ด้วยถ้าไม่จริงญาติเขาฟ้องผมตาย นี่ นะอันนี้ไม่ได้ล้มมวยไม่มีความจำเป็นอยากให้เฉยๆมี7องค์พอไหม1 2 3 4 5 6 7ใส่ไข่ปลาก่อนจบ นะอ่ะวันนี้ก็ ต้อง